สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมมาดู ชบานอกนะคะ ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่า จะออกดอกบ่อยมากๆเลย แล้วก็ดอกดกนะคะ สามารถที่จะปลูกได้ที่บ้านดาวเอง ซึ่งอากาศร้อนมากนะคะ แต่ต้นอื่นเนี่ย ง้อยเงานะคะ นี่นู่น แต่ต้นนี้งามนะ งามแต่ว่าดอกไม่ค่อยมี นี่ดอกก็จะน่าจะเป็นประมาณอย่างนั้นนะคะ อันนี้น่าจะเป็นแบบดอกซ้อน อันอื่นนี่ก็รอลุ้นนะ อยากเห็นดอกมากเลย เป็นชบาแฟนซีนะคะ แต่ตัวนี้จะดอกเยอะแล้วก็ดอกดกสวยงามมากๆเลยค่ะ จะให้ดูความสวยเนาะ อันนี้เห็นดอกตลอดเลยนะคะ แล้วเขาไม่ได้บานตอนเช้านะ บานตอนประมาณ สัก เที่ยงเที่ยงนะคะ เขาก็จะเริ่มบานค่ะ ดอกก็ถือว่าใช้ได้นะ สายพันธุ์นี้น่าสวยน่าสะสมค่ะ ก็เป็นชบาสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ